Whoa!
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมเบนฟิลิปอีกครั้งวันนี้ผมจะมาแกล้งน้องชายด้วยไอ้นี่เลยเป็นของที่ยืดแล้วก็บอกว่าสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวโดยเราจะเอาติดไว้ที่เท้าแล้วเอามามัดไว้ที่หัวและให้เอเลียสเดินแบบนี้โอ้ยไอ้เหี้ย เป็นไอเดียที่แสบดากมากขอโทษไอ้น้องชายไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอเลียสเปิดการ์ตูนทิ้งไว้แล้วก็นอนหลับ ถึงข่าวซวยแล้วมึง ตากล้องมาช่วยกูจับมันพลิกหน่อย เอาละครับเราก็จะใช้กาวกับเจ้ายางยืดออกกำลังกายนี้ติดไว้ที่เท้า ทาให้ทั่วบริเวณเลย โอเคแล้วก็แปะมันลงไป เอาละทดสอบกันเลย เทปกาวนี่แหละ โอเคนะเบนเดี๋ยวกูจะคอยให้จังหวะแบบนี้นะงั้นก็จัดเลย
Bum, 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 bum.
เฮ้ยไอ้ตากล้องจังหวะมันต้องเป๊ะกว่านี้ว่ะยืดปั๊บจังหวะมาเลยอ๋อได้ได้หนึ่งสองสาม
Bum, bum, bum.
โอ้เบนกูขอโทษเออเออกูว่าตัดออกไปเลยดีกว่ามั้งกากมากไอสัตว์ไร้สาระมากไม่เอาจังหวะแบบอื่นเหรอกูไม่เอาไอสัตว์ ลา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  เฮ้ย เราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วรอเอเลียสฟื้นขึ้นมาสุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่าคุณอย่านอนหลับเพราะคุณอาจจะโดนแบบเอเลียส
Just need to find one. Find what? A way of helping Dick is.
เฮียเอ้ยไอ้เบน พร้อมหรือยังไปเลยไอ้เฮีย โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยทำอะไรของมึงเนี่ยเอ้ย กูจะฆ่ามึงไอ้เบนมึงอยู่ไหนเอ้ยมึงอยู่ไหนไอ้เบนมึงอยู่ไหนเอ้ยกูจะไปฆ่ามึงเดี๋ยวนี้เอ้ย
What the?
มึงหัวเราะอะไร
อะไรเอเลียสอะไรอะไรเอเลียสอย่า
กูจะบอกทุกคนไม่ตรงนี้เลยใครที่ชมคลิปนี้กูจะสวนดากมึงมึงเข้าใจไหมไอ้สัตว์เอ้ยโว้ยกูจะฆ่ามึงแล้ววันนี้กูจะเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยมึงดูดิไอ้หาลากเอ้ย โอ้ยหมดหล่อเลยกู
มึงจะไปไหนนะเอเลียส
ไม่รู้รู้แต่ว่ามีใครไปเอะอะหน้าบ้านเนี่ยเฮ้ย ว่าไงบักคำน้อย
ผมไม่เล็กนะครับ ไอเอเลียสมึงก็อย่าเดินดีรู้ว่ามันเดินยากนะ
กูปวดเยี่ยวเหี้ยเอ้ยกูจะเยี่ยวยังไงล่ะทีนี้หามึงไง เฮ้ยนั่นไอ้เหี้ยโถส้วมหนีบหำกูจนได้เอาแล้วไงกูว่าแล้วไง มันราดน้ำไม่ได้เนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยซอนมึงตายไอ้กูจะฆ่ามึงไอ้โถส้วมโอ้ยเฮ้ยโล่งแล้วกู มองคุยได้
เอเลียสมึงฉี่ราดกางเกง
แล้วมันเป็นเพราะใครล่ะกูถึงเป็นแบบนี้ ตอนกูเข้าห้องน้ำมึงรู้ไหมมันเป็นยังไงตอนกูก้มมาที่ฉี่ก้นน่ะหัวกูไปโดนฝาปิดชักโครกแล้วก็หนีบหำตัวเองเว้ย
เอเลียสมึงจะบอกว่ามึงจะกินนะไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วไอ้ตะกล้องสุดหลองไปไหนฮะ
อ๋อไอ้คลาวเหรอมันไม่อยู่หรอก
นี่กล้องมันใช่ไหม
เอเลียสมึงจะทำอะไรกับกล้องคลาวอ่ะ กูเชื่อว่ามันจะโกรธมึงนะเว้ยถ้ามึงทำอะไรกับกล้องมันอ่ะเอเลียสมึงฟังกูพูดหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่ามึงจะยัดเข้าไป
รับประกันความแสบดาบ
เอเลียสเอเลียสหยุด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 โอ้ยพระเจ้าช่วย
คำไม่ออกแน่มึงสามสองหนึ่งและเผาเลยว้าว
ว้าวว้าวว้าวเอเลียสกูนึกว่ามึงล้อเล่นหยุดเลยนะเอเลียสมึงอ่ะเกือบพังแล้วไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่ากล้องมันตัวละเท่าไหร่
ขอโทษด้วยพี่ชาย กูจะไถ่โทษให้ด้วยการเต้นโชว์ก็แล้วกันว่าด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 าว่าดาดาดาบา
มึงจะออกไปไหนเอเลียสมึงจะไปไหวเลยนั่นน่ะ
ซื้อของ ดันกูให้ดีเบนกูลุกไม่ได้เฮียเอ้ยมึงนี่มันตัวปัญหาจริงๆไอ้เบนเพื่อนเล่นมึงเหรอมึงหัวเราะน่ะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่คิดจะเป็นเพื่อนเล่นมึงหรอก
แล้วไป
เอเลียสมึงจะไปไหวเหรอให้กูไปส่งไหม
เชื่อกู หัวเราะไปเถอะรู้ไหมว่ากล้องสุดที่รักที่มึงหวงมันเมียน่ะกูเผาไปแล้ว
เกือบไหม้นะคราวดีนะที่ฉันเอาออกมาทันมันยัดเข้าไมโครเวฟนะ
อะไรของมึงเนี่ยไอเอเลียส
มามาเลยมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ข้าวข้าวหยุดหยุดหยุดข้าวข้าวเอเลียสมึงด้วยมึงหยุด
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เอาละครับเอเลียสมาซื้อของที่นี่ เอเลียสรถอยู่นี่เอเลียส เป็นยังไงบ้างเอเลียสที่เข้าไปเมื่อกี้น่ะ
หนึ่งเลยรู้สึกแสบดาด
แล้วมีคนขำหรือว่าอะไรไหม
กูจะบอกมึงว่าตรงนี้เลยไอ้เบนเวลาที่กูเดินนะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วกูก็จับหำตัวเองเยี่ยวไม่ได้เพราะมึงเอาเทปกาวมาติดไว้ข่วยเอ้ย
แล้วมึงไปซื้ออะไรมาเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้รู้แต่ว่ากูจะตัดมันออกให้ได้แล้วพอตัดออกกูจะชูนิ้วกลางให้มึงพร้อมหรือยังเบน ตัดมันออกไปจากชีวิตกู จัดเลย
สามสอง
เดี๋ยวก่อน ไม่กูไม่ให้มึงตัดเข้าใจไหมไอ้เบน
ทำไมล่ะ
มึงมันคนพิเรนกูบอกให้มึงตัดสายมึงอาจจะตัดคอกูตาย กูไม่เชื่อใจมึงถึงแม้มึงจะเป็นพี่ชายของกูก็ตามเถอะ
อะไรของมันวะกูจะทำไปเพื่ออะไร
เบนกูมีไอเดียใหม่แล้วตัดไม่ได้ก็ดึงให้มันขาดไปเลย โอ้โหมันสุดยอดไปเลยโอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะเบนเดี๋ยวก่อนกุญแจรถเราวางไว้ไหนวะโอ้กุญแจรถกูอยู่ไหนเนี่ยต้องไปหาก่อนแล้ว
กูรู้แล้วว่ากุญแจรถอยู่ไหน อยู่บนนั้นไง วิธีนั้นไม่ work เอาวิธีใหม่ก็แล้วกัน มึงดึงแล้วก็ให้เท้ายันช่วย
โอเค ถ้านายขอเราก็จัดให้ ท่านผู้ชมเรามาดูกันแบบชัดๆเลย เอาล่ะเอเลียสพร้อมหรือยัง
กูพร้อมตั้งนานแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยดึงจะดึงไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัว ขอเช็คความยืดหยุ่นแป๊บนึง ว้าวผนังเป็นอะไรไหมเนี่ย
แทนที่มึงจะห่วงกูไอ้เบน
สามสอง เฮ้ยเอเลียสเอเลียสนายเป็นอะไรเปล่า เอเลียสเฮ้ยเอเลียสเฮ้ยเอเลียสเอเลียส